ข้ามได้ไหมนะ
ทางไหนทางนี้เด้อ
ข้ามได้
อู้ ฮะ
โดดข้ามเพื่อนนะ
ทำได้ไหม
นี่นะข้ามได้ไหมผมใส่บูทมา
ได้ไป
เดี๋ยววันลังต่อ
เห็ดเด้นี่กินได้ป่ะนะ เมื่อเดินเข้าป่า สวัสดีครับคุณโชคชัยครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม มื้อนี้บ่าวรอดนะครับ และไอเสียเนาะ สิพาไปหาเห็ดนะครับหาเห็ด
ฝนมันตก
แต่เบิ่งว่าสิได้บ่ได้นะครับเนาะ ตอนนี้ เพื่อนกับแชะจักน้อยนะครับ เตรียมคุนะครับ ได้เต็มคู่ยางพุ่นแหละจะสิออกไป เนาะ วิธีบ้านๆของเฮา นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ให้กำลังใจนะครับบ่าวรอนมื้อนี้ เพิ่นเอาเพิ่นหาเห็ดเก่ง <laughs> เพิ่นเอาเพิ่นหาเห็ด ไปขี่กับพ่อเห็ดเพิ่นว่าเนาะ เอา สู่เบิ่งนะครับ สิได้แบบใด นะครับ
เห็ดปวกก็ยังไม่ออก
เห็ดปวกเห็ดไข่ เห็ดผึ่งขม นะครับ ติดตามนะครับว่า สิได้บ่ได้ เสียงอย่าง ยุ่งกันไร
ยุงไล่หลัง
เฮ้ยใช่ต้นยางนาว่าไหมเนี่ย
ใช่ครับ ที่เอามาปลูกแต่ก่อนเลย
มันคือมาหอดอยู่พี่
ก็นี่ก็ใกล้ๆอย่างเดียวเขามาไกลๆก็
เจ้
นั่นอีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นพยุงนี่ต้นใด
โอ้ แต่กี้มันคือบ่เป็นป่าใหญ่ปานนี้
ใหญ่เลย ไปถึงฮอดก่อนเขาถ่านเลย
อ๋อ
เคลียร์ในสายตาไปก่อน
ตอนนี้เฮาก็มาจอบเบิ่งเห็ดนะครับนะ
ลองมาดูก่อนว่ามันจะออกไหม มาหาเห็ดตามมันมา มันยังไม่ค่อยออกนะ มันไปออกตรงกลางป่า ป่าอะไรเนี่ย ป่าเพ็กไหม
โอ้ คือน้ำหลายแท้
ฝนตกเมื่อคืนเลย เราไม่ได้เข้ามา น้ำเลยครับ เห็นไหม เป็นเล็กใช่ไหม เละดิ
หนึ่ง สอง สาม
ก่อนนี่ดิ
โอ้ น้ำมึง บ่แต่โทรศัพท์บ่ตกแค่นั้นแหละ ใส่ได้ โอ้ ขอบคุณครับ ก๊อฟเรียนเสียงนะครับ คุณวุฒิชัย วุฒิจุ้ยชุมแสงนะครับ มื้อนี้จะพาหาเห็ดนะครับเด้อ คุณเกตแก้วเนาะ เป็นจังได๋ ได้มานาบ่มื้อนี้นะครับ ได้มานาสักขุดบ่
จะออกมาสำรวจให้ดูครับว่าป่าบ้านเองมันออกยัง ตอนนี้มา
ที่อยู่ตรงนี้คือป่าสาขุดครับ ป่าสาขุด ข้างสำนักงานนี่แหละนะครับ กินข้าวแล้วก็เลยมาหาย่างป่าครับ ย่างป่า หาเดินป่า หาเดินป่า เดินป่า น้ำก็ไหล เห็ดขอน
เห็ดอะไรเรียก
เห็ดขอนตัวนี้
โอ้ไอเห็ด ลิ้นจื้อเห็ดอะไร หลายๆในป่านี่ แต่ว่าจะกินได้ไม่ได้ ต้องเอาไปทำยากัน เห็นว่ามันออก
แบตเลย 20% นะครับ ขอบคุณคุณวิมลนะครับขอบคุณ คุณป้าวิภานะครับ มานี่ หายางปลานะครับเนาะสำรวจ พื้นที่ภูมิศาสตร์ สำรวจป่านะครับว่า มีพืชธัญญาหาร เป็น ป่าชุมชนนะครับเนาะ เป็นแหล่งอาหารนะครับของคนใน ชุมชนนะครับเราต้องซอยกันรักษา นะครับ อย่าตัดไม้ทำลายป่าเนาะ เพื่อให้ได้มีแหล่งอาหาร ให้ ชุมชน นี่บ่าวร้อนขึ้นกับ อาสานะครับ กินได้บ่เห็ดนี่
ไม่รู้เห็ดสีกระเดือนไหมครับวะ
ฮะ เอาเก็บไปเบิ่ง
เห็ดสีกระเดือน
มันเห็ดขี่กระเดียน ผมกับบ่เคยหูกันแหละ
จักแม่นไม่รู้เดี๋ยวออกไปถามเขาอีกทีหนึ่ง เจอแล้วกินได้ไหม
ไปกินแต่เห็ดเบียร์แล้วกัน
ได้มั้ง
ได้อยู่ครับ <laughs> ได้อยู่นี่จักเห็ดยังครับนี่
เท่าที่ศึกษา เท่าที่ศึกษาใน YouTube
ถ้า ไผหูกับคอมเมนต์บอกเด้อครับแต่บ่แม่นก็เสียวถิง
มีเห็ดออกอยู่
แต่บ่แม่นก็เสียวถิงนะแต่แม่นก็สิ เอาไว้ แกงเอาไว้ซุป ขอบคุณคุณมันธนาสวพันธ์ นะครับ นี่ยางจาก สะขุดสอดปลาโคกสะอาดเลยนะครับนี่ ก็คนในชุมชนนะครับมาปลูกป่าไว้นะครับเดี๋ยวนี้มันก็ เติบใหญ่ นะครับหลาย เห็ดเกลือโอ้
กินได้ไหม
คุณ กินได้บ่ครับคุณป้า คุณแม่ของน้องอุ้มน้องปุ้มนะครับน้องปุ้ม เป็นว่าเห็ดเกลือเนาะ
รอด
บ่าวรอนเป็นหาเห็ดหมานนะครับ ก็ลอง มาตามติดชีวิตบ่าวรอนนะครับตามติดชีวิตบ่าวรอน มันแต่งตัว คือไปกรุงเทพเป็นตัว ตามติดชีวิตบ่าวรอนนะครับ
มาได้เห็ดโคนอยู่ ขึ้นออก
เป็นไปเป็นว่าเป็นไปขี่กับพ่อเฮ็ดเป็นว่า คนหากินหมาน
นั่นไป นั่นไปเห็ดโคน
นี่มีแต่ต้นยางนาเดี๋ยวมาปลูกไว้หรอวะ
แม่น
อยู่ในป่ากับแจ้งครับ <laughs> มองได้ พื้นที่ป่าชุมชนนะครับเอาซอยกันรักษาไว้นะครับ ให้เป็นแหล่งอาหาร ของคนในชุมชนนะครับ จะมีส่วนสำคัญ นะครับอย่าตัดไม้ทำลายป่าเนาะเอาซอยกัน นะครับซอยกัน ป่าบ้านเฮา เป็นแหล่งที่อยู่ที่หากิน นะครับซอยกัน
เห็นคนมาหาเห็ด เดินตามหานะ ไปดูข้างหลัง
ตามหาเห็ดนะครับโอ้คนในป่าก็หลายครับ ยัง พ่อกันเลยเลย เนี่ยนะ
ไม่เห็ด
ว่าจะเห็ดเลย
มันก็เอาไปตาออกนะ
มีฝนเราก็ฮ้อนแม่นเนาะ ถ้าฮ้อนเห็ดออกแม่นบ่
ร้อนๆเอา
บ่เจอจาก อันนั้นนะ เอานี่ครับ เอาตามติดชีวิตบ่าวรอนนะครับ เสี่ยบอยเพิ่นไป เปลี่ยนชื่อเฟซมาอยู่ นะครับเอาตามนี้เนาะ ตามติดชีวิตบ่าวรอนเพิ่นว่าเห็นดีด้วยอยู่ แต่ว่าต้องไปขอเมียก่อนเพิ่นว่า
เสียงคนมาเลี้ยงงัวมาแต่
เพราะว่าต้องเสียเมียนะ
มันคือไม่ออก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ซอยเบิงนะ ซอยแง่งซอยเบิงกันเนาะ
มันเป็นไหนมันที่ ถึงป่า
จะ บ่ายโมงครึ่งนะ
ครับ
ที่มีประชุมอยู่ไหม
ไปดูแค่ป่าตรงนี้เพราะว่ามันออก ตรงไหน ตรงนี้หรือตรงไหน หลงป่า
ตามติดชีวิตบ่าวรอนเพิ่นว่า หาเห็ดหาปลา ปลาลงปลาไหลปลาคอ หาอยู่หากินนะครับ หาอยู่หากิน ผู้ใดมาปลูกยังไง
ลอยลูกโป่งมันลอยลงมาตก
ขอบคุณคุณป้าสุบรรณนะครับพันเทสง
น่าจะเป็น
คุณหมวย
ป่าพุกใหญ่ๆนี่เพราะว่ามันออก
สมเพียรนะครับ คุณราตรีนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจเนาะ
เห็นละเห็ดอะไร
เห็นยัง
เขี่ยด้วยสายตา
ไหน โอ้สายตาดีเลย
เขี่ยด้วยสายตาเห็ดเมา
ฮะ
เห็ดเมา ใช่ไหม เออเห็ดเมา แต่ว่าแต่เห็ดปวก มันโคตร
ว่าเฮ็ดเบียร์เขาดูมาดูยังไง
ไม่รู้เลยครับเห็นข้างล่างมันดำๆ
อ๋อข้างล่างมันดำๆ
มันดำมียาง
ตอนนี้ได้ยุดดอกสองดอกนั่นแหละครับ
ไม่เห็น สงสัยเห็ดยังไม่ออก
นะครับ ตอนนี้มื้อนี้มาเบิ่งลาดเล่าไว้ซื่อๆเนาะ มาเบิ่ง ช่องทางการทำมาหากินนะครับ
ผมมาพอดีที่เราไปจำไม่ได้เลยไปทางไหน
สวัสดีครับคุณ ป้าวาสนาสุรพลนะครับ Happy Birthday ด้วยนะครับได้ยินข่าวว่า วันเกิด <laughs> หรือเปล่า นะครับ
ไม่เจอตัวนี้แล้วก็ออกครับ ลองดูมันจะมีไหม
แม่นออกไปนี่กับไปพ่อสะไป
ต้องวนอ้อมออกไปทาง แต่ว่าถ้าไปทางไหนจะไกลเกิน ถ้าออกไม่เห็น ฝนคือตกแหะไปข้างนอกข้างในคือไม่เห็นสี วนกลับไปไหน ไม่เห็นไม่ทัน
โค้งครับเด้อครับนี่
เห็นเนี่ย หน้าขาว
นี่ครับเขาเป็นเห็ดยังเนี่ย ฮะ
เห็ดหน้าขาว
โอ้เห็ดหน้าขาวนะครับ
ใช่ไหมใช่แล้วเนี่ย กินได้
เห็ดหน้าขาวนะครับ สวัสดีคุณยังกิจจานะครับ มื้อนี้ ไอสีนะครับจะพามาตามติดชีวิตบ่าวรอนนะครับ เพิ่นเอาเพิ่นหาเห็ดหมานนะ หาอยู่หากิน ตามภาษาไก่เอ้ย แต่มันก็พอได้อยู่ครับยังก็ได้ นะครับอย่าขี้ข้าน นะครับก็พออยู่ได้กินอยู่ นะครับแต่เขามีความขยันนะครับ มีความเพียรเนาะ เนี่ย สันติอยู่สิกินเด้ แต่ก็บ่ได้ขาย แต่ว่าก็ พออยู่พอกิน
คือมากี่มา ใส่กลับทางไหน ป่ามันคือดูอย่างนี้
โอ้ข้างแน่ก็มีหนองน้ำนะครับ <laughs> มีบวก แต่ปล่อยกล้วยเข้ามาเนี่ยคือสิ หาทางออกบ่พอนะ
เสียงเขาเรียก
สิแล่นไปทั่วนั่นแหละ
เป็นตามทางไป มองสายตาเขา
เห็ดผึ่งขมอยู่ข้านะ อยู่ใน คลอง เปิดมาเลยกับพ่อไป
หลายครับ กำลังออก เสียงกันเดินงง
ตอนนี้กำลัง มันสิย่างกลับแล้วครับ
เห็ดมันยังไม่ออก แต่ว่าแจ็คมันออกยังไงก็ไม่รู้ไม่เคยออกมา
พอเสียวเต็มคูเนี่ยกับบ่ได้เต็มคูแล้ว เอางวดใหม่ครับเนาะ
มันไม่ออก นี่ยังหาไม่เห็น เดี๋ยวเขาเลี้ยงวัว
ยอดงวดเลย
ตัว
ปล่อยง่วงคนเลี้ยง เอา กลางนี่แหละ ไปแล้ว
ทำเลยนะ
เลี้ยงงัวสบายเนาะย่างไปก็มีน้ำอยู่เลย
เอาไม่มีกระบอก
เรียกไปนี่ก็เรียกจบเลยเดี๋ยว นะครับโค้งกลับแล้วครับผม <laughs> มือไม่ค่อยว่ากันไหม ว่าต้นไม้อย่างคือบ่เกิด
ว่าเป็นเดิม
ปลูกไปตั้งหลายเลย
ตาทุกคนออก
เออ
เองไปออก
นี่แหละงานกลับก็สิกลับเลย ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ เดินทางกลับ กินได้บ่ล่ะ มันไปทางผิดติมันสิง่าย
มาผิดฝั่ง
นี่เลย
ก็ต้องออกไปทางไหนเส้นทาง มันต้องออกไปทางอีก เดินไปเดินมาทาง